ภูมิต้องการซื้อเครื่องตรวจวัดรอยร้าวนะครับซึ่งราคามันเนี่ย หนึ่งแสนบาทนะ มีร้านที่นำเข้ามาอยู่สองร้านนะเป็นสินค้าที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับนะในประเทศยังไม่มีผู้ผลิตนะ ก็มีคนนำเข้ามามีสองร้านร้าน A กับร้าน B ร้าน A เนี่ยเขาลดให้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น ราคาขายของร้าน A เขาลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเต็ม หกสิบส่วนร้อยคูณด้วยราคาเต็ม หนึ่งแสน ก็จะเป็น หกหมื่น แต่ร้าน B เนี่ย เขาลดเป็นสองขั้น ลดขั้นแรก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเต็ม ราคาลดลงมาเหลือเท่าไหร่เขาลดให้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้นราคาของร้าน B นะครับราคาขายของร้าน B นะ ลดครั้งแรก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาเต็ม และเขาเอาราคาตรงนี้ ไปลดอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็จะเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคา ที่ถูกลดมาแล้ว ก็คูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับ งั้นราคาขายของร้าน B ก็เลยกลายเป็น แปดสิบส่วนร้อย ของก็คูณราคาเต็มก็ หนึ่งแสน แล้วก็คูณอีก แปดสิบส่วนร้อย อันนี้ก็จะได้ หกหมื่นสี่พัน งั้นร้านที่ขายถูกกว่าก็คือร้าน A นะครับ เวลาทำจริงๆเนี่ยของร้าน B เนี่ยเด็กๆอาจจะคิดอย่างนี้ก็ได้นะครับ เริ่มต้นจาก หนึ่งแสน ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งก็คูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไล่คูณไปอย่างนี้เรื่อยๆครับ แบบเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ควรซื้อร้าน A นะครับ